ลดน้ำหนัก 101 EP 11 อาหาร 5 หมู่กับความหิว วิตามินเกลือแร่ ถึงแม้ว่าวิตามินเกลือแร่จะเป็นสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานนะคะ แต่ก็มีความสำคัญกับร่างกายค่ะ ถ้าเปรียบร่างกายเราเป็นเหมือนรถนะคะ วิตามินเกลือแร่ก็คงจะเปรียบได้กับน้ำมันหล่อลื่นค่ะ น้ำมันหล่อลื่นไม่ได้ช่วยทำให้รถเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่มีส่วนสำคัญทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพรถยนต์มีน้ำมันหล่อลื่นไม่เพียงพอก็จะเกิดปัญหาได้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะหากร่างกายคนเราได้รับวิตามินเกลือแร่ไม่เพียงพอ ก็จะมีปัญหากับสุขภาพได้เป็นทำให้ประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันบกพร่องไป และที่สำคัญยังทำให้เราหิวมากขึ้นนะคะทำให้การลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ยากค่ะ ในปัจจุบันนะคะ คนเราทานผักผลไม้เนี่ยได้ไม่หลากสีแล้วก็ไม่มากในแต่ละวันทำให้พวกเราขาดวิตามินและเกลือแร่กันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่งผลให้ทานยังไงก็ไม่อิ่มนะคะ ร่างกายยังส่งสัญญาณการขาดวิตามินเกลือแร่ออกมาในรูปของความหิว ปริมาณที่แนะนำในแต่ละวันนะคะ ก็คือควรทานผักผลไม้ให้ครบ 5 สีนะคะ วันละ 400 กรัมค่ะ และควรเป็นผักผลไม้ที่ไม่มีสารพิษนะคะ ลดน้ำหนักง่ายนิดเดียว ชื่นชอบข้อมูลสุขภาพดีๆ ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ